สวัสดีครับ อยู่ในเกม LINE Rangers นะครับสำหรับวันนี้ก็จะทำการทดสอบนะครับ ก็จะใช้นะครับ Brown นะครับนักรบสายฟ้านะครับ ก็จะลองนะครับกับ Brown นะครับอนูบิสนะครับ9ดาว max นะครับ ตัวนะครับสายฟ้าที่ผมมีนะครับ แค่เป็น hyper นะครับบวก 18 นะครับ ก็เกือบ max นะครับ แต่ว่านะครับคู่ต่อสู้นะครับก็จะเป็นอนูบิสนะครับ9ดาว max นะครับ เลือดเยอะนะครับ ทุกอย่างถือว่าเป็นสิ่งที่แตกต่างกันมากนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็จะทดสอบให้ดูนะครับว่า ตัวนะครับสายฟ้านะครับจะเก่งขนาดไหนนะครับ เวลาเจอกับตัวชนนะครับ ไม่ว่านะครับคู่แข่งนะครับจะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับจะทำให้รู้นะครับว่าเวลานะครับ เจอตัวชนของจริงมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็มาดู status กันก่อนนะครับ อันนี้นะครับก็ถือว่านะครับเป็นตัวที่ดีมากๆนะครับ ในตำแหน่งนะครับ เอาเป็นแบบตัวชนนะครับ ตัวปะทะเลยนะครับ ตัวนะครับสายฟ้าก็ถือว่านะครับทำได้ดีนะครับ ความสามารถนะครับเป็นการยกเลิกอมตะต่อเนื่องนะครับ3วินะครับทำ damage แล้วก็ทำให้ศัตรูกระเด็นนะครับ กระเด็นถอยหลัง อันนี้ถือว่าดีมากๆนะครับ เพราะว่ามันโดนนะครับพื้นที่ที่กระเด็นนะครับ มันดีมากๆนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ความสามารถที่2นะครับเป็นเพิ่มเกราะเลือดนะครับ 500%นะครับ เพิ่มอัตราลบทักษะ 50%แล้วก็จะมีฟื้นฟู 30%ของพลังชีวิตนะครับ บวกค่าเกียร์นะครับ ตรงนี้ก็จะจาก 7 วินะครับ จะเป็นอยู่ประมาณ 10 วินะครับ 9.9 วิประมาณ 10 วินะครับ ความสามารถที่น่าสนใจก็จะเป็นนะครับ barrier สมบูรณ์ที่ออกมานะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีมากๆนะครับ มีฟื้นฟูต่อเนื่องด้วยนะครับ เวลาปะทะกันก็ถือว่าดีนะครับ แล้วตัวนี้นะครับมีความสามารถที่เข้ามาเพิ่มก็คือนะเป็นพรสวรรค์นะครับที่เข้ามานะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ตัวที่2นะครับ น่าเสียดายมากนะครับ ก็นะครับ ระหว่างการต่อสู้นะครับจะมีโอกาสนะครับ ในระดับหนึ่งนะครับที่จะฟื้นฟูนะครับพลังชีวิต 50% นะครับ ทุกครั้งที่โดนทักษะนะครับ2ครั้งนะครับ ถ้าโดนทักษะ2ครั้งก็จะมีโอกาสนะครับ แต่ว่าอันนี้นะครับไม่การันตีทุกครั้งนะครับ แต่จะมีโอกาสนะครับในระดับหนึ่งนะครับ ก็ประมาณอาจจะ 50-50 หรือไม่ก็ 25-30 ประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ดวงนะครับ แต่ว่าเวลาฟื้นฟูมาก็จะดีมากๆนะครับ ในตอนที่กลายเป็นตัวนะครับ9ดาวนะครับ อันนี้ก็เป็นร่างนี้แล้วก็ยังไม่สามารถเปิดพรสวรรค์ได้นะครับ แต่ว่าจะเอามานะครับปะทะกับตัวนะครับอนุบิสที่9ดาวแม็กดูนะครับ นี่นะครับก็ทดสอบกันก่อนนะครับ การใช้งานนะครับยืนปะทะตัวเดียวก่อนนะครับ คือตัวนี้นะครับ buff ไม่ประชิดป้อมเท่าไหร่นะครับแต่ก็ถือว่า buff นะครับนี่ครับ buff ตรงนี้นะครับแล้วก็นี่ตรงนี้นะครับ skill นะครับ skill ดีมากๆนะครับพื้นที่โจมตีนะครับถือว่าดีมากนะครับนี่ครับได้นะครับ ถ้า PVP ก็จะโดนนะครับตัวชนแล้วก็ตัวนะครับที่เป็นสายว่องไวนะครับโดนแน่นอนนะครับแบบนี้นะครับนี่ครับ โจมตีก็ถือว่าได้นะครับแล้วก็ ปล่อยตัวนะครับพอได้นะครับอาจจะยังไม่สุดมากเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ถือว่านะครับ น่าสนใจนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ ก็ที่จะเอามาใช้งานดูนะครับมันก็จะสนุกดีนะครับ เวลาเจอตัวชนนะครับที่เก่งๆนะครับ จะเป็นยังไงนะครับตัวนะครับก็ถือว่านะครับ ตัวหนึ่งนะครับเป็นธาตุมืดอีกตัวนะครับเป็นธาตุแสงนะครับเจอกันก็ damage นะครับหนัก กว่าแล้วนะครับ แต่ว่าคู่แข่งนะครับ9ดาว max นะครับอันนี้ก็ ถือว่านะครับเจอคู่ที่ สู้ลำบากหน่อยแต่ว่านะครับมันก็พอสู้กันได้นะครับ ถ้าตัวเรามันมีข้อดีนะครับมันก็จะมีโอกาสนะครับที่จะ พอยืนปะทะได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ID เนี่ยเป็น ID รองนะครับ ตัวก็ประมาณนี้นะครับ เกียร์นะครับที่แข็งนะครับมีเลือดเยอะด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่านะครับ แร่ก็ประมาณนี้ น่าจะเป็นนะครับ หลบต้านนะครับต้านเยอะมากนะครับหลบอาจจะ ไม่ถึง100นะครับแต่ต้านดีมากๆนะครับอันนี้ก็ต้องมาดูนะครับว่าคู่ต่อสู้จะเป็นยังไงนะครับ ก็จะมีนะครับมีความเร็วเคลื่อนที่นะครับมีหลบทักษะมีฟื้นฟูต่อเนื่องด้วยนะครับ อัญเชิญลงแล้วก็ตรงนี้นะครับถือว่าอันตรายมากนะครับ skill highlight นะครับทุกอย่างก็ถือว่าดีมากๆนะครับ ต้องมาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ คือเวลาปะทะจะมีแค่ตัวเดียวนะครับที่ต้องปะทะนะครับ ต้องมาดูนะครับว่าเวลาจะปะทะนะครับจะดีขนาดไหนนะฝั่งเราก็จะมีนะครับ barrier สมบูรณ์นะครับแต่ว่านะครับจะสุ่มนะครับ จะไม่ได้นะครับการันตี 100% นะครับแต่ว่า ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับนี่ครับดูนะครับเวลาปะทะนะครับนี่ตัวอนุบิสนะครับ9ดาว max นะครับ9ดาว max แต่ว่านี่นะครับเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ความต่างนะครับก็คือ ตัวนะครับตัวเรานะครับจะยืนปะทะแล้วก็ปล่อย skill นะครับมันจะปั่นป่วนมากๆนะครับเวลาตัวชนไปเจอนะครับ ไปนี้นะครับ นี่นะครับ คู่แข่งก็ถือว่านะครับใช้ได้นะครับมีจำนวนตัวที่เยอะมากเหมือนกันนะครับ มีเลือดเยอะนะครับ damage อะไรนะครับไม่ได้ต่างกันมากแต่ว่า ตัวเรานะครับนี่ป่วนเยอะกว่านะครับนี่ครับ skill นะครับ skill เราออกนะครับ skill นะครับดูนะครับ ปะทะ1ที2ทีนะครับคู่แข่งนะครับกระเด็นกระเด็นหมดเลยนะครับ นี่แหละครับมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับสำหรับตัวนะครับ ถ้าตัวเรานะครับได้อมตะสมบูรณ์นะครับ ก็จะออกมานะครับ แล้วก็จะมีโอกาสพลิกสถานการณ์ได้นะครับ แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้ายืนแบบคู่ต่อสู้นะครับ กับเราไม่ได้ต่างกันมาก เราก็จะได้เปรียบนะครับ เอาจริงๆนะครับ เราได้เปรียบนะครับนี่ ดูนะครับอนุบิสนะครับอนุบิส สามารถนะครับอัญเชิญลงฟาโรมาเยอะนะครับ แต่เวลาเจอเรานะครับ ดูนะครับความแม่นยำนะครับในการปล่อย skill นะครับทำให้นะครับคู่ต่อสู้กระเด็นนะครับ อันนี้ก็ถือว่านะครับเป็นสิ่งที่อันตรายเหมือนกันครับ นี่ครับอันตรายต่อคู่ต่อสู้นะครับ ถ้าฝั่งคู่ต่อสู้มีก็บางทีก็ผ่านได้ก็ผ่านนะครับ บางตัวมัน สู้ลำบากจริงๆนะครับ นี่ครับดูนะครับ อันตรายมากนะครับ สามารถป้องกันได้นะครับ นี่แค่ตัวนะครับ hyper บวก18นะครับ ตัวยังไม่ max ด้วยนะครับ อันนี้ก็ มาประชิดได้ขนาดนี้นะครับนี่สามารถยืนสู้ได้แล้วก็ตัวอนุบิสนะครับ สู้เราไม่ได้นะครับ อนุบิสนะครับตรงๆนะครับ เวลาปะทะกันนะครับอนุบิสสู้ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าไป แบบปกติอนุบิสก็ยังใช้งานดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าสู้ไม่ได้นี่ดูนะครับ เราสามารถนะครับปะทะได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวแบบไหนนะครับ เจอเราเข้าไปนะครับนี่ครับ เจอนะครับ นักรบสายฟ้านะครับ ก็ถือว่านะครับทำหน้าที่ได้ดีเหมือนกันนะครับ ในตัวนะครับ ในตำแหน่งที่ปะทะนะครับ ก็ตำแหน่งยืน 50 นะครับ ยืนประชิดมากนะครับ คู่ต่อสู้ทำอะไรไม่ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็อึดถึกทนมากนะครับ ต่างกันมากนะครับ ตัวอนุบิสเป็น9ดาว max นะครับ แต่ว่าสู้ไม่ได้นะครับนี่อนุบิสทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับ ถ้าตัว 9 ดาวนะครับ ตัวอนุบิสยืนไม่ไหวนะครับ อันนี้ก็ถือว่านะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าสนใจนะครับ ที่จะเอามาปั้นนะครับ ถ้าได้นะครับ ถ้าสุ่มได้นะครับ มันมาในกาซาพอดีนะครับ ใครนะครับอยากได้ก็สามารถนะครับไปเลือกสุ่มได้ แต่ต้องมีดวงนิดหน่อยนะครับ ถ้าดวงไม่มีอันนี้ก็ เสียใจด้วยนะครับ แต่ก็มีโอกาสเรื่อยๆนะครับสำหรับแสงมืดที่จะมานะครับ วันนี้ก็มาทดสอบให้ดูนะครับสำหรับการปะทะกันนะครับของ Brown นะครับนักรบสายฟ้าแล้วก็ตัวนะครับ Brown อนุบิสนะครับ9ดาว max นะครับตัวต่างกันนะครับ แต่ว่า ตัวสายฟ้าจะดีกว่านะครับ อันนี้ก็ถือว่านะครับทดสอบให้ดูนะครับ มันใช้งานดีมากๆนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ